สวัสดีครับ ผมก็ลืมทำให้เพื่อนๆดูนะครับ เมื่อกี้ แยกไปแล้วประมาณสิบต้นนะครับ สิบสองต้นนี่ อันนี้คือเป็นการจับหั่นชิ้นตานะครับ เป็นตัว ก้านดำนะครับ อะโลคาเซียก้านดำด่างนะครับ ก็ผมจะมาให้เพื่อนๆดู คือเป็นชิ้นตานะฮะ ก็จะมีด่างจะไม่เหมือนกันนะครับเนี่ย ด่างน้อย บางต้นก็ด่างเยอะแต่โตไวครับ ด่างสีลงก้านนะครับเนี่ยมีหลายกระถาง อันนี้คือเขียวนะครับ คือบางชิ้นเขาก็เขียวนะครับ แต่บางชิ้นกำลังจะงอก คือมัน ขุยมะพร้าวเริ่มหมดหมดคุณภาพแล้วผมก็เลยต้องรีบแยก เพราะบางต้นมันขึ้นมาแล้วก็ยุบตายไปนะครับ อ่า อันนี้ที่มันยังไม่เปิดไปก็มีนะครับ ผมยังไม่ได้แยก แล้วก็ทำเป็น คลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยมันเขียวนะครับ เนี่ย แต่อันนี้ก็ยังไม่แน่นะครับ ต้องรอดูใบสองนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นมาเงี้ยด่างเลย ผมก็จะแยกชำนะครับ จะ มีประมาณสี่ สี่กระบะนะครับ เนี่ย นู้นอีกกระบะหนึ่ง นี่ครับ กำลังแทงเนี่ยบางต้นเขียวบางต้นด่าง กำหนดไม่ได้ครับ ไม้ด่าง แต่มาจากแม่ด่างครับที่มาหั่นชิ้นตานะครับ มันก็ยังมีได้เขียว ได้ด่างนะครับ บางต้นต้นเล็กก็คือตาเล็ก บางต้น เนี่ยผม พอดีทำได้นึกขึ้นได้ก็เลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวทำเป็นคลิปไว้ เพื่อนๆไว้ดูกันนะครับนี่ครับ เป็นชิ้นตากันนะครับ อันนี้หั่น เป็นแว่นๆนี้นะครับ ตาเขาจะปูด พอลากเดินเขาจะปูดออก นี่นี่นะ นี่ครับ อย่างนี้เราก็จะไม่แยกปลูกนะครับ แยกปลูก นี่ด่าง ผมจะมาปลูก ปลูกไว้ครับ ปลูกไว้ ปลูกยังไม่ต้องรีบขายก็ได้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะอัปเดตตอน ตอนมันใส่กระถางแล้วก็ขยับไซส์เนาะ ตอนนี้จากไม้ไม่กี่ต้นนะครับ แทบจะจำได้ก็คือต้นเดียวแหละ ที่ผมซื้อมานะครับ ยุคเกือบสิบปีที่แล้วนะครับ นี่ฮะ เราก็ดึงมาเนี่ย คือคนละชิ้นตากันนะครับ เนี่ยงอกมา ดึงผมดึงให้ดู นี่เห็นไหม เป็นชิ้น เนี่ยเป็นแว่นๆนะฮะ เนี่ย ขยายพันธุ์ต้นนี้สวยเลยนะครับด่างซ้ายขวาเลยฮะ ก้านดำครับตัวนี้เป็น ก้านดำ ส่วนยอดยอดผมก็แบ่งขายให้ พ่อค้าหมดแล้วนะครับเนี่ยอันนี้บางทีมันก็เขียว อันนี้คือจะเป็นส่วน ยังมีไข่อีกนะครับไข่ ไข่จะอยู่ในแปลงครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดู คือ นะครับแน่น ขุยมะพร้าวมันเริ่มแฉะ แต่คือมันถูกไงขุยมะพร้าวมันถูกถ้าเป็นพวก พีทมอสพวก นั้นนะอ่าพวกสเปนนามอสคือจะทนทนนะครับแต่ราคาจะสูง แต่ถ้าเป็นช่วงไม้ราคาแพงๆคุ้ม แต่ช่วงนี้คือราคามัน drop ลงมาแล้วก็ลดวัสดุลดต้นทุนลง เนี่ยเนี่ยคนละชิ้นตากันนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอันนี้คือลำใหญ่อะ ต้นใหญ่ชิ้นตาใหญ่สมบูรณ์ ส่วนชิ้นตาน้อยๆบางทีเนี่ยเห็นไหมฮะ นิดเดียวผมก็ไม่ได้ทิ้งนะครับเนี่ย ชิ้นเล็กนิดเดียวเองนะ มันก็งอก ผมปลูกไปเนี่ยแต่เนี่ยคือมันชื้นชื้นจัดเราจะปล่อยไว้ให้มัน อ่าคายน้ำบ้าง เนี่ย สี่ต้นละเนี่ย ไอ้เขียวๆยังไม่ปลูกนะฮะอันนี้คือแบบเหมือนเราดึงขึ้นมาแบบอากาศมันก็โปร่งหน่อยมันก็จะไม่ให้เน่า ช่วยได้ นะครับเราวางไว้ตรงนี้ ไม่ได้รดน้ำมันละ เนี่ยอันนี้ขึ้นมาเผือกเลย แต่ยังไม่ทำอะไรมันเพราะว่ารอมันกลางใบก่อนอย่างเงี้ยได้ถ้ากลางใบเงี้ยมาได้ ดึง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 มา เนี่ย ครับกว่าจะโตเนาะแต่ละต้นนะ นะครับเนี่ย ถ้าเป็นไว้ก่อนนอนนอนละหมื่นห้าก็เนี่ยหลายตังค์นะแต่ เอ่อราคามีขึ้นมีลงครับผม ตั้งแต่สามร้อยละสามร้อยขึ้นยันหลักหลายหลายหมื่นยันขึ้นสูงสุดน่าจะสามแสนห้ามั้งครับ ใหญ่ๆนะครับ ก็ประสบการณ์เนาะประสบการณ์ ประสบการณ์สอนให้เห็นว่า หมดเวลาคนจะเล่นก็คือเล่นกันจริงจังนะครับ หมดเวลาคนไม่เล่นก็คือปล่อยนะครับ แต่คนที่ทำต่อเนี่ย ต้นละร้อยสองร้อยก็เงินนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าผมส่งเนี่ยต้นละร้อยเนี่ย ก็ก็ได้ละ นะครับ ได้แล้ว คือคือ ถ้าขายตัวไหนได้ ตัวตัวไหนราคาตกบางทีเราก็อย่าเพิ่งขายดีกว่า ทำก่อนนะครับ ใจเย็นนะบางทีลดร้อยเดียวผมยังไปหาซื้อเขาไม่ได้เลย นะครับ ก็ มองเอามองเอาเทคนิคใครเทคนิคมันนะ ราคาตกเก็บเข้าราคาแพงขายออก มันเหมือนเล่นเกมครับ แต่ก็ไม่มีใครจะคำนวณเป๊ะๆได้ตลอดครับ มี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 พลาดกันครับ พลาดแล้วแต่ไม่เข็ดนะครับเพราะว่า ยิ่งพลาดเยอะยิ่งเป็นประสบการณ์เยอะแต่พลาดไม่ใช่แบบ แบบว่าไปกู้เข้ามาเล่นนะครับคือต้องพลาดแบบระมัดระวังนะครับแบบแบบเออ พลาดแบบไม่เสียดายตังค์อะครับเสียดายอยู่ตังค์แต่ แต่ก็ ขอให้แบบเจ็บน้อยที่สุด เนี่ยครับ อันนี้อีกกระบะนึงผมแยก พอเราดึงออกเนี่ยเนี่ยตอนนี้เรายังไม่ได้ดึง มันจะแน่น แน่นแล้วก็โอกาสเน่ายุบยุบจากข้างล่าง ถ้าเป็นจากบนไม่ไหลมันจะเป็นจากข้างล่างขึ้นมาแล้วคือต้นจะเสียหายเนี่ยครับเนี่ย อันนี้คือเน่า นะครับ บางทีวัสดุมันหมดสภาพแล้วเราก็ต้องแยก พอเราแยกออกเราปล่อยไม่ต้องรดน้ำเดี๋ยวก็แห้งพวกนี้แห้ง แห้งช่วงนี้ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันติดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย ด่างสวยเลยดึงดึงดึงขึ้นมาเลยครับ นี่เห็นไหมฮะ อยู่ที่มือนะครับเรามือเราทำเราก็ได้ ทุกอย่างครับไม่ต้องรอวาสนานะครับไม่ต้องรอโชคลาภนะครับ อันนั้นว่ากันอีกเรื่องแล้วแต่สายชอบ แต่นี่คือแบบลงมือทำได้นะครับนี่ออกไข่แล้วเนี่ย เนี่ยดูสมบูรณ์จัดนี่ออกไข่แล้ว โอเคเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูต่อต่อนะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ตัวนี้เป็นก้านดำด่างนะครับ